สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทย7สี อาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม คันแมนได้ยินเสียงแซกโซโฟน พินแคนแซกโซโฟนคนอีสาน นั่นก็เป็นที่เข้าใจกันว่า บทวิเคราะห์ มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 โดยหงแดงสุรินทร์ พะโลเจ๊ก พะโลเจ๊กในที่นี้หมายถึงว่าคู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสด 1 2 3 4 วินทุกคู่ วันนี้ บทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดง วินทุกคู่ จึงเป็นที่มาของ เสียงพินแคนแซกโซโฟนคนอีสานวาซาน มวยไทย7สีมือนี่ขอบอกว่า บรรยากาศ การเชียร์ การชก เต็มไปด้วยอรรถรส สนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง วันนี้บทวิเคราะห์ของเราพะโลเจ๊กเข้า4คู่ แต่ขณะที่พะโลเจ๊กเข้า4คู่บทวิเคราะห์ของเรา ไม่เหยียบย่ำไม่ย่ำยี ไม่ทับถม บอมีด้ามาวาซานพี่น้อง นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สี ที่เกิดจากมันสมองแนวคิดหัวคิด วันนี้พะโลเจ๊ก ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ มวยไทย7สีโดยหงแดงอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้รู้สึกยินดี หูสึกยินดี แสดงความยินดีกับ FC หงแดง วันนี้คงอิ่มหมีพีมัน ถ้ามีอะไรขัดข้องหมองใจ หงแดงต้องขอกราบอภัยณที่นี้ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมอย่างอุ่นหนาฝาคั่งขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามบทวิเคราะห์โดยหงแดง นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้พะโลเจ๊กนะพะโลเจ๊กเข้า4คู่ บรรยากาศมวลซืนโฮ่แซว จึงต้องนำเสนอวาสัน มาที่คู่หนึ่ง คู่หนึ่งนี่นะ เพชรเดชฤทธิ์ นพเดชมวยไทย วันนี้เจอกับธนูเงินเกียรติชัชนันท์ มวยคู่นี้นะ หงแดงให้ร่องไปที่ธนูเงิน เพชรเดชฤทธิ์เนี่ยในเหนียวแน่นเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธหนักแรงทุกลูก ขณะที่ธนูเงินเนี่ย17เก๋าเกมกระดูกมวยแข็งปกขานมวยเดินดีมาเยอะ วันนี้เรทขึ้นมาเป็นรองนะ แต่วันนี้หงแดงให้รองไปที่ธนูเงิน ชอบไปที่ความเก๋าชอบไปที่กระดูกมวย1 2 3เป็นรองนะ ขณะที่ขึ้นมายกสี่เดินเบียดเดินบท คู่ต่อสู้มีแกว่งยืนระยะไม่ได้ สุดท้ายธนูเงินนะ ธนูเงินเบียดพลิกแซงเข้าป้าย คว้าเงินอัดฉีดหลายกำปั้น โอ้โห แถมได้มวยคู่ดูเดือดมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่22ตุลาคมอีกต่างหาก บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีคู่แรก FC ทางบ้านคนที่ขอมาตัวเดียวกลับบ้าน มือนี้คงอิ่มหมีพี่มัน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีวันนี้คู่แรกวินเนอร์ให้รองไปที่ธนูเงิน มาที่คู่สอง คู่สองสายรุ้ง SP กันศาสตร์แปะมีนบุรี วันนี้เจอสมิงสิงห์เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง เรทเปิดหน้าเสมอสิงห์ต่อ 5-4 วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่เสมอสิงห์ มองว่าเสมอสิงห์เข้ามามังละ ลูกชายจากสปป.ลาววันนี้มาอยู่กับคุณพ่อ ว่าไหนได้เบิ่งมวยบ่มื้อนี้ ได้เบิ่งมวยบ่ ม่วนบ่ โอ้ นี่ลูกชาย มักฟ้าว ลูกชายที่เกิดกับเมียสปป.ลาว มื้อนี้มาอยู่กับพ่อเรียนหนังสือมาเมืองไทยเนาะลูกเนาะ โอเคนี่คือลูกชาย บทวิเคราะห์คู่สองนะหงแดงให้ต่อไปที่เสมอสิงห์ เสมอสิงห์นี่มีทุกอย่างที่ขวางหน้า อาวุธมวย จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ ขณะที่ สายรุ้ง เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว วันนี้ เสมอสิงห์มาเกิน2 ปอนด์นะ ทุกคนมองว่าเสมอสิงห์เนี่ย วันนี้มียุบมีย่นแน่ ลดน้ำหนักเยอะแต่ขณะที่ลดน้ำหนักเยอะหงแดงบอกว่าลดไป1 ปอนด์แล้ว เสมอสิงห์เนี่ย ยังหน้าตาสดใส ขณะที่ลดอีก1 ปอนด์ หน้าตาก็ยังดูดีกว่า วันนี้ก่อนชกนะวันนี้ได้คุยกับพี่แปะพี่แปะเดี๋ยวเถอะ วันนี้ถ้าสายรุ้งชนะนะเดี๋ยวจะเข้าไปคอมเมนต์ให้เสียคนไปเลย บทวิเคราะห์หงแดงนะพี่แปะ มีที่ยืนให้กับนักมวย วิจารณ์ด้วยอาวุธ วิจารณ์ด้วย หลักการทางวิทยาศาสตร์ เคยเรียนมวยมาก็เห็นยังไงก็ว่าอย่างนั้น มีที่ยืนให้ทุกคนวันนี้สายรุ้งพลาด วันนี้สายรุ้งเล็กกว่านะ พูดกันตรงๆเลยวันนี้สายรุ้งเล็กกว่าฝีมือหลักเหลี่ยม IQ เป็นรอง วันนี้หาไม่เจอ สุดท้าย แพ้คะแนนลงมาอย่างขาดลอย บทวิเคราะห์มวยไทย7สีหงแดงเข้าแล้ว2คู่นะวันนี้คู่2ให้ต่อไปที่เสมอสิงห์ มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกนี่สำคัญมากๆก้องภพวสุขสันต์ วันนี้เจอกับสิทธิชัยสเดชพันธ์122ก้องภพ6ไว้นะในมวยรอบปูนเสือเนี่ย ไร้พ่าย ชนะติดต่อที่ช่อง7 6ครั้ง วันนี้ถ้าก้องภพชนะ จะซิวเชื่อสามารถช่อง7ขณะที่สิทธิชัยวันนี้ สิทธิชัยนะโอ้โห มาวันนี้ขอบอกว่าดูดีมากๆเกินแค่ 0.2 ขณะที่ก้องภพเกิน 0.6 บรรยากาศการชกเราไม่ว่ากันนะ อะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ บรรดาเพจคอลัมนิสต์ต่างๆเขียนไปหมดแล้ว วันนี้หงแดงพูดในเรื่องของอาวุธอย่างเดียว พูดถึงทางมวยพูดถึงอาวุธมวย วันนี้ก้องภพนะได้เปรียบสรีระรูปร่างได้เปรียบน้ำหนัก ดูน้ำหนักนะวันนี้ก้องภพ ดูว่าน้ำหนักมาดูดีกว่า ขณะที่สิทธิชัยก็มาดีอาวุธมวยไทยครบเครื่อง มวยคู่นี้ใส่กันลืมตาย ใส่กันลืมตายนะ หงแดงให้ต่อไปที่ก้องภพ ขณะที่ต่อไปที่ก้องภพหูมวยคู่นี้ต่อสู้กันสนุกสนานมาก ก้องภพมีบางจังหวะนะราคาไหลเป็นรอง ใส่กันยับเลยแต่ราคาก้องภพไม่ดี ก้องภพมีอะไรในบางอย่าง ที่แฟนมวยเซียนมวย ข้องใจ แต่ขณะที่แฟนมวยเซียนมวยข้องใจนะหงแดงมองว่าก้องภพวันนี้โอ้โหมาละเอียด อาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกนะการตัดสินใจบวกการตัดสินใจแลก มันเข้าเป้ามันมองเห็น วันนี้ครบ5ยก สิทธิชัยแพ้คะแนนลงมาแบบเฉียดฉิวนะ 49-48 ก้องภพได้เสื้อสามารถช่อง7โอ้โหบทวิเคราะห์หงแดงเข้ามา3คู่นะ3คู่วันนี้คู่3ให้ต่อไปที่ก้องภพ FC หงแดงนะหงแดงเปิดดูอาจารย์หงแดงเข้าแล้ว3คู่ถ้าอีกคู่หนึ่งเข้านี่พะโลเจ๊ก โอ้หงแดงเนี่ย วันนี้รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋านะโอ้โห วันนี้เต็มที่เลยวันนี้เต็มที่เพื่อนๆ FC แฟนมวยไทยเจ็ดสีทางบ้าน อาจารย์หงแดงวันนี้นะอย่าให้ผมต้องกินมาม่านะ วันนี้ FC แฟนมวยไทยเจ็ดสี FC หงแดงคงอิ่มหมีพีมัน FC ที่อยู่ทางบ้าน ทั้งพี่กง สังวาน หรือ FC หลายๆคนที่ทักขอเข้ามาขอทีเด็ด วันนี้ คงสีอยู่ดีมีแห้ง มาถึงคู่เอก คู่เอกสำคัญมาก วันนี้นะ ทีมงานรักษาความปลอดภัยของเสี่ยไก่วอจักรวุฒิ เดินเข้ามาหงแดง พี่หงแดง คู่เอกว่าไงอ่ะ หงแดงก็บอกว่าเลทอะไรล่ะตอนนี้เขาบอกว่า5-2เปิด5-2อ้าวก็รีบต่อไปสิ5-2จะอยู่ทำไมล่ะ หงแดงบอกเขานะเขากด5-2ไปเลย ก่อนต่อย ไหลลงเหลือ ไหลนะ ไหลเหลือเพชรน้ำงามต่อ3-2แม่คุณเอ้ย เขากดซ้ำ3-2ไปอีก มึนตึบเลย มวยคู่นี้ชกกันสนุก เพชรกล้าเดินเบียดเดินชน แล้วก็ทำได้ดีขณะที่เพชรน้ำงามรอจังหวะ สาดแข้งดักบวกหมัดบวกศอก ยก3นะ มวยคู่นี้มุมมองของหงแดงนะ มวยคู่นี้มุมมองของหงแดง มันจบลงตั้งแต่ยก3แล้วเจ้านาย ทำไมถึงว่าอย่างนั้นยก3เนี่ย เพชรน้ำงามนะศอกซ้ายทัดมาลา เพชรกล้านะหล่น แต่กรรมการไม่นับ กรรมการให้โอกาส แต่ในมุมมองของหงแดงมองว่ามวยคู่นี้มันจบลงตั้งแต่ยก3แล้ว สุดท้ายนะ เพชรน้ำงามชนะคะแนน บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีของหงแดงวันนี้เข้า4คู่ พะโลเจ๊ก เพราะฉะนั้นเมื่อพะโลเจ๊ก ก็ขอเซิร์งหน่อยอ้าวฟ้าวเซิร์งครับพ่อ วันนี้มีลูกชายมาเซิร์งออกอากาศด้วย ฟ้าวเซิร์ง โอ้ลูกชายจากสปป.ลาวนะครับ ชื่อน้องมิตรภาพหาสุขป่ะ มิตรภาพหาสุขใช่ไหมลูก ชื่ออะไรถ้าไม่ใช่มิตรภาพ ชื่อไอ้เฝ้าป่ะ
ดำดำ
เนอชื่อน้องเฝ้ามิตรภาพหาสุข บ้านอยู่ปะเจียงนะ ปะเจียงจำปาสัก หงแดงไปรับมาเอกสารทุกอย่างพร้อม เพื่อมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ช่วงนี้รู้สึกว่ามีความสุข อิ่มเอิบใจจริงๆวันนี้ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ไม่มีสักครั้งเดียวนะ ที่ทำบทวิเคราะห์แล้ว ไม่มีความมั่นใจ ทุกครั้งที่หงแดงทำบทวิเคราะห์ มีความมั่นใจมาก แล้วทุกครั้ง ไม่อยากให้ FC คนติดตามหงแดงต้องผิดหวัง ในบางครั้งที่ผิดหวัง หงแดงขอโทษ ส่วนในวันที่พะโล้เจ๊ก ทุกคนมีความสุข หงแดงก็พลอยมีความสุขไปด้วย วันนี้ เมื่อ FC อิ่มหมีพีมันมีความสุขบทวิเคราะห์เข้า4คู่ เสียงพิณแคนแซกโซโฟนคนอีสานจึงเกิดขึ้น วันนี้เวลาหมดเวลา ก่อนจากกันอย่าลืมนะกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีพร้อมลูกเป้าสวัสดีครับลูกเป้าสวัสดีครับ อ้าวฟ้อนลูกฟ้อนอ้าวมวน มวนซืนโฮเซลลูกมวนซืนโฮเซล